ปุ๋ยหนึ่งอินทรีดิน ทนแล้งไม่ง้อฝน ผลิตโดยบริษัทพุกเทียนกรุ๊ปจำกัด หลังจากที่ห่างหายกันไปนานในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบนี้ พบกับกระสอบ ของปุ๋ยหนึ่งอินทรีดินโฉมใหม่ใช้ไลกว่าเดิม กระสอบเก่าเป็นสีขาวฟ้ากระสอบใหม่เป็นสีทองริ้วสีฟ้า โลโก้ยังเป็นตรานกอินทรีทองเหมือนเดิม แต่ยังคงคุณภาพเหมือนเดิม การันตีด้วยผลิตภัณฑ์กรดซิลิคอน รางวัลนวัตกรรม ด้านทรัพย์สินทางปัญญา ได้รับ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กรดซิลิคอนเป็นธาตุอาหารรองและอาหารเสริมที่มีประโยชน์ต่อดิน ใช้แล้วทำให้พืชแข็งแรงเขียวทนนาน ช่วยเพิ่มผลผลิตให้กับพืชทุกชนิด หนึ่งถึงสอง เท่าตัว และ ปุ๋ยหนึ่งอินทรีดินยังมีจุลินทรีย์ถึง แปด สายพันธุ์ ปุ๋ยธาตุหลัก N P และ K และที่สำคัญ ปุ๋ยหนึ่งอินทรีดินยังช่วยป้องกันหนอนแมลงและโรคพืช ปุ๋ยหนึ่งอินทรีดินการันตีจากผู้ใช้ทั่วประเทศ สนใจใช้ผลิตภัณฑ์ปุ๋ยหนึ่งอินทรีดิน สามารถติดต่อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่านได้แล้วในวันนี้